สิ่งของทุกอย่างนั้น มีทั้งคุณและโทษ หรือบางที อาจมีแต่โทษอย่างเดียว ถ้าเราเข้าไปยุ่งกับมัน ช่วงเวลาพักเที่ยง ร้านขายอาหารทุกร้านแน่นขนาดไปด้วยผู้คน ยิ่งร้านไหนขายถูกและอร่อย คนก็จะแน่นขนาด แล้วเวลาพักภายใน1 ชั่วโมง บางทีแทบไม่ทันต้องรีบกลับเข้าไปทำงาน ฉันมีเพื่อนร่วมงานที่สนิท2 คน คือป้อมกับนุช เราเลยหาซื้อข้าวซื้อขนม มาไว้กินตอนกลางวันบนออฟฟิศไม่ต้องลงไปแย่งกัน แถมยังมีเวลาเหลือเฟือให้นั่งเล่นนั่งเมาส์กันด้วย นี่ก็ใกล้ประเมินแล้ว แกว่าแผนกเราจะได้ขั้นกันมั่งไหม อย่าเสียงดังเดี๋ยวกลุ่มนั้นได้ยิน ป้อม พูดเสียงกระซิบกระซิบธรรมดาของระบบข้าราชการ มักแบ่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนคิงดีคิงเด่น ทำงานเอาหน้าเอาตากันก็เยอะ เฉลี่ยไม่เก่งวุ้ย ท่าทางยายหนูจะได้ขึ้นแท่น เห็นผอ.เรียกหาทั้งวัน นุช พูดเบรกปนคำๆเรียกไปด่านะสิไม่ว่า ทำอะไรพลาดก็ไม่รู้ แต่พี่ตี เขาก็ดันอยู่นะ พี่ตีเขาซีผอ.ไม่รู้ล่ะยังมีเวลา ปีนี้ ฉันต้องได้ขั้น ฉันไม่ได้มา2 ปีแล้วนะแก2 คนยังได้มั่ง เนี่ย มีของดีไปเจอมาสนใจกันไหม เอาจริงดิอะไรว่าของดี ฉันสงสัย ก็ฉันไปเจอในเว็บไซต์หนึ่ง เขาขายของออนไลน์เกี่ยวกับพวกเครื่องรางของขลัง แบบให้เจ้านายเมตตาการงานรุ่งพุ่งแรง มีแบบทำให้รักได้ด้วยนะ จะเรื่องแฟนมีกิ๊กหรืออะไรแบบนั้น ก็ทำให้ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปด้วยตัวเองเลย ฉันอ่านคอมเมนต์มีเป็นร้อยคนเลยนะแก ที่สำเร็จเขามาขอบคุณกันเยอะเลย น่าสนใจนะว่าจะลองดู ป้อมเล่ามาเป็นฉากๆตอนนั้น ฉันกับนุชก็แค่ฟังไปงั้นน่ะแบบขำๆ แต่หลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์ หัวหน้าแผนกพี่ตี เขามาพูดคุยกับยายป้อมอย่างสนิทสนม แถมมีขนมนมเนยมาฝาก ดีนะที่พี่ตีเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชาย ฉันคงคิดอะไรเลยเถิดไปแล้ว นับเป็นเรื่องฮือฮาในกลุ่มเรา3 คน ว่าเครื่องรางมันดีขนาดนั้นเลยเหรอเพราะเห็นผลทันใจ ยายป้อมดีใจได้2 วัน เช้ามาทำงานเริ่มทำหน้าหงอยเซ็งๆ เหมือนว่าเบื่อโลก จนเที่ยงถึงได้คุยถามไถ่กัน ป้อมเป็นอะไรอีกล่ะ พี่ตีเขายังเดินมาหาแกเมื่อกี้เลยนี่นา หรือได้ข่าวไม่ได้ขั้นเห็นแกทำหน้าแบกโลก เรื่องนั้นไม่มีอะไร แต่มีเรื่องใหม่ที่เซ็งเลย เรื่องอะไรอีกเล่ามาเล่ามา ฉันกับนุช รีบถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น แล้วป้อมก็เล่าเรื่องแฟนของเขาให้ฟังว่า เขาจับได้ว่าแฟนของเขานั้นไปติดผู้หญิง ที่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน เขายังไม่รู้หรอกว่าฉันรู้แล้ว เพิ่งแอบดูโทรศัพท์เขาเมื่อคืน ก็ไม่เชิงแอบดูนะ ผู้หญิง มันไลน์มาพอดี พอดีแฟนฉันอาบน้ำเขานัดเจอกัน เรียกกันว่าที่รักที่รัก ฉันนับ1 ถึง 100มาปรึกษาพวกแก แต่ฉันยังทำเป็นไม่รู้นะ เออ แล้วเอาไงอะ ลองคุยกับแฟนแกดูดีๆไหม แบบว่าถามเลยอะ ฉันกับนุช ออกความเห็น ไม่ ที่ฉันปรึกษาแกสองคนก็คือ ไอ้เว็บนั้นน่ะเขามีแบบทำให้แฟนกลับมาได้ ฉันว่าจะลองปรึกษาเขาดู เฮ้ย แกถึงขนาดนั้นเลยเหรอ แกทำเสน่ห์เลยเหรอจะดีเหรอของแบบนี้ไม่ดีนะ แล้วแกจะให้ฉันทำยังไง มันคงไม่ถึงกับเรียกว่าทำเสน่ห์หรอก แบบแค่ไม่ให้เขานอกลู่นอกทางเท่านั้น ฉันว่าจะลองปรึกษาดู เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะ ไปโทรหาเขาก่อนนะ ฉันกับนุชพยายามห้าม แต่คงไม่เป็นผล สักพักใหญ่ๆ ป้อมเดินหน้าระลื่นเข้ามาหาพวกเรา นี่แกได้เรื่องแล้ว อาจารย์เขาบอกให้ฉันส่ง ผมเล็บของแฟนไปให้เขา แล้วก็ให้ซื้อเครื่องรางของเขามาบูชา แต่ให้ฉันส่งของที่เขาจะเอาไปให้ก่อน เฮ้ยสรุปเอาจริงเหรอ แกอย่าไปอะไรกับของพวกนี้ให้มากนะป้อม ป้อมไม่ตอบ ได้แต่อมยิ้มในหน้าอย่างมีความหวัง หลังจากวันนั้น ป้อมเหมือนจะนิ่งๆกับเรา เหมือนจะเริ่มปิดบัง ไม่บอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้น และไม่พูดถึง ฉันกับนุชแอบคุยกันว่ารู้สึกเป็นห่วง แต่ก็ช่างเถอะ ป้อมคงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ยังไงก็ไม่รู้อะ ว่าจะถามมันเรื่องนั้น มันแซงไปพูดเรื่องอื่นคงกลัวเราห้าม แล้วแต่แล้วกันแค่ห่วงเพื่อนนะเราอะ เวลาผ่านไปเพียงแค่1 อาทิตย์เท่านั้น ป้อม หายไปไม่มาทำงาน แต่ให้สามีโทรมาแกล้งว่าขอลาป่วย เดี๋ยวจะมาเขียนใบลาทีหลัง ซึ่งฉันกับนุชแปลกใจมากๆพี่ตีเอง ยังมาถามหาป้อมกับพวกเราทุกวัน จนเช้าวันรุ่งขึ้น เห็นสามีของป้อม เขามาหาพี่ตีหัวหน้าแผนกความสอดรู้สอดเห็นของพวกเราในแผนกเดียวกัน อยากจะรู้ ฉันกับนุช ถลาเข้าไปหาสามีของป้อมทันที ตอนที่เขาไปยืนรอลิฟต์เพื่อที่จะกลับบ้าน ขอโทษค่ะ นี่แฟนของป้อมใช่ไหมคะ นี่อ้อยกับนุชนะคะ เป็นเพื่อนของป้อมเอง อยากรบกวนถามว่า ป้อมเป็นยังไงคะ เห็นว่าป่วย ไม่มาหลายวันแล้ว เรารู้สึกเป็นห่วงอยากไปเยี่ยมค่ะ ครับ เคยได้ยินชื่อคุณสองคนเหมือนกัน จะบอกยังไงดี เอาอย่างเงี้ย ไปเยี่ยมไหมครับ ผมจะพาไปตอนนี้เลย เพราะถ้าวันอื่น ผมเกรงว่าจะไม่มีเวลา เพราะวันนี้ผมลางานมาแล้ว โอเคค่ะ ไปได้เลย ไปลาหัวหน้าแป๊บนะคะ ขอบคุณมาก งั้นผมไปรอด้านล่างนะครับ ฉันกับนุชตัดสินใจไปเยี่ยมป้อมที่บ้าน เราลางานครึ่งวัน ซึ่งพี่ตี แกให้ไปเพื่อไปดูป้อมด้วยว่าเป็นอะไร โดยนั่งรถไปกับสามีของป้อม ระหว่างที่นั่งบนรถมาด้วยกัน เราได้พูดคุยกัน ป้อมเขาอาการเป็นยังไงบ้างคะ ฉันยิงคำถามทันที ผมจะเล่ายังไงดี คือเขาแปลกไปไม่เหมือนเดิม 2-3 คืนมาเนี่ย ผมตกใจตื่นกลางดึก เขาจะลุกขึ้นมานั่งคล่อมอยู่บนตัวผม ถามว่าจะทำอะไรก็ไม่ยอมพูด พอเขย่าให้รู้สึกตัว ก็บอกว่าไม่รู้ ที่แรกผมก็คิดว่าเขาละเมอ แต่มันเป็นติดๆกัน3 วัน ผมเริ่มจะทนไม่ไหว แถมยังพูดกูมึงใส่ผมอีก ผมก็เลยงงๆ แล้วที่หนักมากๆ ก็เมื่อคืนวาน ผมไปกินเหล้ากับเพื่อนกลับมา ก็เมาหนักผมก็นอนหลับไป อยู่ๆรู้สึกเย็นๆตามเนื้อตามตัวตามหน้าตา พอตื่นมาผมตกใจมาก ป้อมเขาขึ้นมาขี่บนตัวผม แล้วยังไม่พอ เขาเอาลิ้นเลียหน้าตาตามตัวผมด้วย ผมตกใจมาก ผมก็บอกป้อมอย่าทำแบบนี้ เขาตอบกลับมาว่า กูไม่ใช่มัน กูไม่ใช่มัน แล้วหน้าตาน่ากลัวมาก ผมเลยผลักกระเด็นไป เชื่อไหมครับ เขากระโดดจากพื้นเหมือนกบเลย กระโดดขึ้นมาบนเตียง แล้วพยายามจะมีอะไรกับผม ซึ่งตอนนั้นไม่รู้เอาแรงมหาศาลมากมายขนาดนั้นมาจากไหน เหมือนบ้าคลุ้มคลั่ง ผมกลัวมาก แล้วที่แย่กว่านั้น เขากัดแขนตัวเองเป็นจ้ำๆเต็มไปหมด แล้วก็ร้องว่าหิวหิว เมื่อคืนผมเลยโทรบอกแม่ของเขาให้มา แม่เขาก็มาแต่เช้า นี่ผมให้แม่เขานั่งดูอยู่กับน้องชายของเขา เมื่อเช้าอาละวาดเลยต้องมัดแขนมัดขาเอาไว้ ปากก็ร้องด่าหยาบคาย เขาให้ผมมาลางานผมก็เลยมา ตอนนี้ผมงง ทำอะไรก็ไม่ถูก ไม่รู้สาเหตุ จะว่าเขาเครียด แต่ก็ไม่น่าจะเป็นขนาดนั้น เหมือนเขาไม่เป็นตัวของตัวเอง พูดจาก็หยาบคาย ขอกินแต่ของสดๆด้วยนะ แปลก เหมือนผีเข้าเลยครับ สามีป้อม เล่าอย่างยืดยาว ฉันมาสะดุดใจตรงที่ว่าเหมือนกับผีเข้า หรือว่าของขลังที่ป้อมไปหาบูชามาจะทำพิษให้แล้ว พอเราไปถึง เห็นสภาพเพื่อนแล้วงงมาก ตาขวาง สองมือถูกมัดติดไว้กับเตียง ปากก็พร่ำด่าทอหยาบคาย พูดแต่เรื่องอยากร่วมเพศ เป็นอะไรที่น่าสลดหดหู่ เหมือนไม่ใช่ป้อม เพียงไม่กี่วันเป็นได้ขนาดนี้ หรือว่าพวกนั้นจะเข้าตัว ฉันกับนุชมองหน้ากัน ตัดสินใจ เล่าเรื่องทุกอย่างที่พวกเรารู้ให้สามีของเขาฟัง เพราะเราจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ พวกเขาตกใจมากที่ได้ยินเรื่องราว งั้นต้องเอาไปที่วัดที่ใกล้ที่สุดแถวนี้ แม่ของป้อมเอ่ยขึ้น ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วย แต่กว่าจะลากป้อมขึ้นรถได้ ก็เล่นเอาเหนื่อยไปตามๆกัน เพราะนางไม่ยอม ทั้งถีบทั้งดิ้นทั้งด่า กูไม่ไป กูไม่ไป ผัวขา มานอนกับเมียเร็วมามา ไปถึงวัด เจอพระรูปหนึ่ง ท่านดูยังอายุไม่มาก สั่งให้เด็กวัดมาช่วยกันอุ้มป้อม ที่ถูกมัดมือมัดเท้า นำตัวขึ้นไปบนศาลา ไอ้พระ กูไม่กลัวมึงหรอก เดี๋ยวเถอะกูจะเอามึงไปทำผัวอีกคน มามาปล่อยกู พระท่านจุดธูปจุดเทียน แล้วนั่งหลับตา สักพักท่านก็พูดขึ้นมาว่า สีกาออกไปเถอะ อย่าเพิ่มบาปให้ตัวเองอีกเลย แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดมากี่ร้อยปีแล้ว เออ เรื่องของกู ไอ้นี่มันผัวกูนะมึงอย่าเสือก กูจะเอาร่างนี้ อีนี่มันยอมให้กูเข้ามาใช้ร่างของมันเอง ฮ่าฮ่า แล้วหลวงพี่ ท่านก็กวักมือเรียกสามีของป้อมให้เข้ามาใกล้ๆแล้วกระซิบอะไรบางอย่าง ซึ่งเรามารู้ทีหลังว่า ท่านบอกว่า มีห่อผ้าสีแดงที่อยู่ในหมอนที่หนุน ให้เอามาให้ด่วน แต่อย่าไปแตะต้องมัน ให้เอามาทั้งหมอนเลย สักพัก สามีของป้อมก็เอามาให้ ท่านก็จัดการผ่าหมอนออก ในขณะที่ท่านกำลังเอาของออกจากหมอนนั้น ป้อม ก็ส่งเสียงด่าและร้องโหยหวน มันเป็นถุงผ้าสีแดง ท่านแกะออกมา เป็นรูปปั้นผู้หญิงแก้ผ้า แล้วพันด้วยด้ายสีแดง พระท่านเอาน้ำมนต์ลาดลงไป ป้อมดิ้นพรวดพลาด แล้วก็ชักกระตุกเกร็งตาค้าง แล้วก็แน่นิ่งไป พระท่านเอาสายสิญจน์ทำเป็นเส้นแล้วคล้องคอ เอาโยม คราวนี้เอาไปส่งโรงพยาบาลได้ แต่อย่าถอดสายสิญจน์ออกนะ เขาเป็นอะไรไหมคะท่าน แม่ของป้อมถาม สุดแต่กรรมนะโยม เขาคงมีกรรมต่อกันด้วยไปเถอะรีบไป คราวนี้ คงต้องช่วยกันหอบหิ้วป้อมไปส่งโรงพยาบาล ซึ่งก็พักรักษาตัวอยู่ประมาณ 3-4 วันก็กลับบ้าน ฉันกับนุชเลยลองโทรหา เป็นไงมั่งวะแก ว่าจะไปหายังไม่มีเวลาเป็นห่วงนะ เออ ขอบใจพวกแกมากฉันไม่น่าเลย เออช่างมันเถอะ คนเรามีพลาดกันได้เริ่มใหม่สวดมนต์ไหว้พระให้คุ้มครอง แฟนฉันน่ะเขาก็ดีนะ ทีแรกคิดว่าเป็นแบบนี้เขาคงเลิกกับฉันแน่ๆ แต่ก็ไม่อ่ะเขาดูแลฉันดี ฉันว่าแบบนี้ยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะ ฉันว่าวันหยุดนี้จะไปทำบุญ เออดีแล้วดีแล้ว หายไวๆจะได้กลับมาทำงาน วันลาแกจะหมดแล้วนะ และไม่ต้องห่วงนะ เรื่องของแกทั้งหมดที่ทำงานไม่มีใครรู้นอกจากฉันกับนุช ใครถามพวกฉันก็บอกว่าแกป่วยแค่นั้นเอง ขอบใจนะอ้อย นุชด้วย ฉันรักพวกแกว่ะฉันโชคดีจังที่มีเพื่อนร่วมงานดีๆแบบนี้ จ้าพักผ่อนแล้วกัน แล้วเจอกันนะ ของบางอย่าง ที่เราไม่ควรเข้าใกล้เพราะมันอันตราย โดยเฉพาะ เรื่องลึกลับเครื่องรางของขลังและมนต์ดำ โชคบางครั้ง ก็ไม่ได้เข้าข้างเราเสมอไป ตราบใดที่ยังมีชีวิตและลมหายใจอยู่ ก็ถือว่ามีโชคมากมายแล้ว เพราะเรายังสามารถสร้างสะสม บุญบารมี ไว้ภพไว้ภูมิหน้าได้ ท้ายนี้ เราต้องกล่าวคำว่า สวัสดี สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผมไม่รู้ว่าการที่เราเห็นผีนั้นเกิดจากอะไร แม้แต่ตัวผมเอง ก็ไม่รู้ว่าผมเห็นผีได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แล้วไอ้ที่เดินสวนกับผม ยิ้มให้ผมบ้าง บางคนก็เดินผ่านไป แล้วผมจะรู้ไหมว่า คนไหนที่เป็นคน คนไหนที่เป็นผีผมแยกไม่ออกจริงๆนะครับ แม้แต่ในเวลากลางวันที่ผมเห็นเพื่อนๆก็มักจะบอกว่าไม่เห็นมีใครหรืออะไรที่ผมบอกเลย ซึ่งผมก็ไม่กล้าบอกเพื่อนๆว่าผมเห็นผีหรือเปล่า เป็นนั้นว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยกวาง เย็นเนี่ยไอ้หยิกมันนัดไปเล่นดนตรีรวมกันที่บ้านของมันมึงไปนะจะได้ครบเซต ถ้ามึงไม่ไปไม่มีคนเล่นเบสนะเว้ย ใครไปมั่งวะ ก็มีกูไอ้ตูน มึง ไอ้หยิก ใครอีกกูก็ไม่รู้วะไปเหอะเย็นนี้เจอกันนะแค่นี้เพื่อน ผมก็ตกลงแหละบ้านไอ้หยิกมันอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศดีมีเครื่องดนตรีครบครันส่วนมากพวกเราจะนัดกันไปเล่นกันเองเล่นแบบสนุกสนุกที่บ้านไอ้หยิกมันรวยเพราะอยากได้อะไร พ่อแม่มันก็ซื้อให้แม้กระทั่งเครื่องดนตรีความจริงก็ไม่ได้ชื่อหยิกหรอกมันชื่อไอ้ป๊อปแต่ผมของมันหยิกพวกเพื่อนๆก็เลยเรียกไอ้หยิกจนติดปาก เย็นนั้นหลังเลิกงานพวกเราไปรวมตัวเฮฮากันที่บ้านไอ้หยิกกันอย่างสนุกสนาน ยิ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ก็สนุกละครับ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเกือบจะเที่ยงคืนแล้วทุกคนก็เลยพากันแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน ซึ่งบ้านผมอยู่อีกฝั่งแถวหลานหลวงต้องขับรถข้ามสะพานปลิ่นเกล้า พอมาถึงเชิงสะพานมีของกินตั้งขายอยู่ริมทางมากมายหลายร้าน ท้องร้องพอดีเลยแวะหาบะหมี่กินสักชามก่อนกลับถึงบ้าน พอท้องอิ่มก็รีบขับรถกลับบ้านก่อนที่จะง่วงเข้าตำราพอหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน ช่วงนี้รถวิ่งบนสะพานแทบไม่มี ผมขับมาเรื่อยมองดูวิวข้างทางความมืดตัดกับดวงไฟหลายร้อยจุดที่กระจัดกระจายเป็นจุดๆดูสวยงามตานี่แหละนะกรุงเทพราตรียามค่ำคืน อารมณ์สุนทรีไปแป๊บเดียวผมก็มองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางสะพาน มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งจอดอยู่ชิดริมถนน แต่ผู้หญิงคนนั้น ในเงาที่มีแสงสว่างไม่มากนัก ผมเห็นเธอทำท่าจะปีนรั้วราวสะพานเหมือนกำลังจะกระโดดลง เฮ้ยอะไรนั่นน่ะ ผมร้องออกมาด้วยความตกใจ รีบจอดรถ ขาผมไวกว่าความคิดผมรีบกระโดดข้ามที่กั้นเตี้ยๆแล้วก็วิ่งเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนั้นกะจะชาร์จเต็มที่ คุณหยุดก่อนคุณจะทำอะไรน่ะอย่ากระโดดนะอย่าทำ ดูเหมือนเขาไม่ฟังที่ผมร้องบอกเขาปีนขึ้นไปกำลังจะทิ้งตัว ผมคว้ากอดเอวเอาไว้ได้ แล้วค่อยๆกึ่งอุ้มกึ่งลากตัวให้พ้นจากจุดอันตรายบนราวสะพาน พอสัมผัสตัวถึงได้รู้ว่าเป็นเด็กสาวตัวบอบบางแถมใส่ชุดกีฬาของโรงเรียน เธอร้องไห้ตัวโยนผมก็เลยต้องปลอบแทนที่ตัวเองก็ใจระทึกไปด้วย ผมพยุงมานั่งลงที่พื้นแล้วก็ลูบหัวด้วยความสงสาร น้องครับ ทำไมน้องคิดสั้น มีเรื่องอะไรไม่สบายใจถึงกับต้องทำอย่างนี้เลยเหรอ เล่าให้พี่ฟังได้ไหมเผื่อว่าพี่จะช่วยอะไรได้บ้าง เธอก็ยังคงสะอึกสะอื้นอยู่พักใหญ่ คงอารมณ์เบาลงแล้ว ผมเลยค่อยๆถามต่อไป ว่าไง มีเรื่องอะไรไม่สบายใจ เล่าให้พี่ฟังได้ไหม คือหนูน้อยใจแม่นะพี่ ที่หนูพูดบอกอะไรแม่ไม่เคยฟัง เขาเชื่อแต่ลุงชัย เอาแต่ว่าหนูเป็นตัวซวยของบ้าน โถ่เอ้ย แม่เขาก็คงบ่นไปตามภาษานั่นแหละ หนูอยู่กับแม่ก็น่าจะเคยชิน หรือไม่ก็ทำเป็นไม่สนใจได้เนี่ย แต่ว่าลุงชัยนี่ใครล่ะ แฟนใหม่แม่นะคะพี่ แม่รักเขาหลงเขามาก พอจะเล่าให้พี่ฟังได้ไหม ไว้ใจพี่ไหม เธอพยักหน้า เสียงถอนหายใจก่อนที่จะเล่า ผมแทบไม่อยากเดาเลย มีอยู่วันหนึ่ง เมื่อเดือนที่แล้วไม่มีใครอยู่บ้าน หนูกลับมาจากโรงเรียน หนูเหนื่อยก็เลยนอนหลับ ไม่รู้ว่าลุงชัยเข้ามาในห้องตอนไหน เขาเข้ามาข่มขืนหนูทั้งทุบตีทั้งต่อย หนูสู้ไม่ได้ แล้วเสียงสะอึกสะอื้นก็ตามมา ผมรู้สึกเวทนาจริงๆ ทำไมนะทำไม ผมหลับตาสะกดความรู้สึกเจ็บปวดแทนน้องเขา หนูจะบอกแม่ หนูก็ไม่กล้า มันขู่หนูเอาไว้ แล้วหลังจากนั้น ถ้ามีโอกาสมันก็จะทำกับหนูอีก มันน่าขยะแขยงมากพี่ สกปรกน่ารังเกียจ แต่หนูควรจะบอกแม่นะ แม่จะได้รู้แล้วก็ช่วยหนู ใช่ค่ะพี่ พอหนูทนไม่ไหว หนูก็บอกแม่ แต่ไอ้นรกนั่น มันบอกว่าหนูให้ท่ามัน นอนรอมันอยู่ในห้อง แทนที่แม่จะช่วยหนู แม่กลับด่าว่าหนูอยากมีผัวคนเดียวกับแม่ หาว่าหนูเป็นลูกอกตัญญู ไม่ว่ามันจะพูดอะไรแม่เชื่อมัน เพราะว่าแม่รักมันมาก กลัวว่ามันจะทิ้งแม่ไป พี่คะ หนูก็รักแม่ แม่เป็นที่พึ่งคนเดียวของหนู แต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ไม่รักหนูปกป้องหนู อยู่ไปมันจะมีประโยชน์อะไร กลับบ้านก็เจอไอ้พ่อเลี้ยงชั่ว ก็พยายามหาทางมาข่มขืนหนูอีก แม่ก็ไม่เคยปกป้อง บางทีออกอาการหึงหวงหนูด้วยซ้ำ พี่คะ แล้วหนูจะอยู่ไปเพื่ออะไร อยู่ทำไม หนูตายดีกว่า ผมฟังเธอคร่ำครวญ ผมคิดในใจว่าจะช่วยเด็กสาวคนนี้อย่างไรดี ช่างน่าสงสารเหลือเกิน ไป พี่จะพาไปแจ้งความ อย่างน้อยเขาก็มีองค์กรช่วยเหลือนะน้อง เด็กสาวนั่งชันเข่า แล้วเอาใบหน้าซบ เสียงสะอื้นดังมันช่างโหยหวน แล้วก็วังเวงเกิน ผมเองแค่ฟังยังอยากร้องไห้ตามด้วยจริงๆ ผมยังปลอบเธอต่อ ร้องเถอะ ร้องให้พอกับความเจ็บปวด แล้วน้องก็ตั้งสติ ใช้ชีวิตเดินหน้าต่อไป หาทางไปอยู่กับญาติ หรือว่าพ่อ อ่ะ แล้วพ่อน้องล่ะ เธอยังคงก้มหน้าแต่ก็พูด พ่อตายไปนานแล้วค่ะ แม่ถึงได้มีผัวใหม่ ญาติหนูก็ไม่มี หนูอยู่กับแม่2 คน จนกระทั่งไอ้ลุงชัยมันมาอยู่กับแม่ ยังไงยังไง น้องก็ควรไปแจ้งความเอามันเข้าคุกนะ แล้วอยู่ๆนาฬิกาข้อมือของผม มันก็ร้องตีดขึ้นมา เพื่อเตือนว่าขณะนี้เป็นเวลา1 นาฬิกาตรงแล้ว จู่ๆเด็กสาวก็ลุกขึ้นยืน พี่ หนูต้องไปแล้ว ได้เวลาของหนูแล้วแหละ เด็กสาวยืนหันข้างผมยาวปะบาปลกใบหน้า ผมกำลังคิดว่าเธอจะไปไหนแต่แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น เด็กสาวหันหน้ามาทางผม ผมเห็นใบหน้าเธอเต็มตา ดวงตาทั้งสองข้างที่น้ำตาไหลแต่มันออกมาเป็นสีดำๆไหลมาตามร่องแก้ม และก็มุมปากแล้วเธอกำลังอ้าปากพูดก็มีน้ำสีดำๆไหลพลั่งพลูออกมาจากปากของเธอ ขอบคุณนะพี่ ทำบุญให้หนูด้วยนะ แล้วตัวของเธอก็มีน้ำไหลออกมาตามเสื้อผ้าแขนขาตรงที่น้องเขายืนอยู่น้ำนองเต็มไปหมด ผมถอยหลังออกมา 2-3 ก้าวแต่เด็กสาวพุ่งตัวออกไป ผมคว้าไม่ทัน มองตามลงไปร่างของเธอไม่ถึงน้ำแต่มันหายไปเฉยๆหายไปต่อหน้าต่อตามันเป็นไปได้ยังไงหรือว่าผมโดนผีหลอกแล้ว ผมคิดได้เท่านั้นด้วยความตกใจ ผมวิ่งเตลิดข้ามรั้วออกมาที่รถ มีรถที่กำลังขับขึ้นสะพานมาพอดีบีบแตรดังสนั่นเพราะว่าเขาเองเกือบจะชนผมเขาจอดรถแล้วก็ตะโกนด่าออกมาว่า อ้าวเฮ้ย มึงอยากตายหรือไง อย่ามาฆ่าตัวตายด้วยวิธีนี้นะคนอื่นเขาเดือดร้อนไอ้ห่า ขอโทษครับพี่ผมถูกผีหลอกครับ ผมไม่ได้ฆ่าตัวตายผมถูกผีหลอกจริงๆพี่ แล้วบังเอิญก็มีแท็กซี่อีกคันขับมาพอดีเขาจอดดูคิดว่าเรากำลังจะมีเรื่อง ไม่รู้เว้ยผีไม่ผีแต่ถ้ากูชนมึงไปมึงได้เป็นผีแน่ๆ แล้วรถเก๋งคันนั้นก็แล่นออกไปด้วยความโมโห ผมเห็นแท็กซี่ยังจอดดูผม เหมือนเขากำลังชั่งใจ ผมพยายามจะเข้าไปในรถตัวเองแต่ด้วยความที่มันสั่น ยังต้องค่อยๆตั้งสติ แล้วแท็กซี่คันนั้นเขาตะโกนบอกผมว่า คุณ ขับไปค่อยๆไปนะ เดี๋ยวลุงจะขับตามให้ เดี๋ยวไปหาที่คุยกัน พอลงสะพานวิ่งไปสักระยะแกก็กระพริบไฟให้ผมจอดซึ่งผมก็จอด ลุงแกเปิดประตูรถแล้วก็เดินมาหาผม ถูกผีบนสะพานหลอกเหรอเด็กผู้หญิงใช่ไหม ไม่ใช่คุณโดนคนเดียวเขาโดนกันเยอะแล้ว อ้าว ลุงรู้เหรอครับหรือว่าลุงเคยโดน ลุงไม่เคยเจอหรอกแต่เด็กคนนั้นมันเป็นเด็กแถวบ้าน มันโดนพ่อเลี้ยงข่มขืน แล้วแม่มันก็ด่า มันน้อยใจ เลยมากระโดดสะพานตาย แล้วทุกคืนเวลาเนี้ย มันก็จะมากระโดดทุกคืน ถ้าจังหวะเดียวกันก็เจอ พอมันตายจริงๆไอ้แม่มันเสียใจแทบบ้าก็มันไล่ลูกมันไปตายเอง แบบนี้นี่เอง ผมคุยด้วยตั้งนานสองนาน ขนลุกคุยกับผี พอเช้าคุณก็ไปทำบุญใส่บาตรให้มันหน่อย มันชื่อแก้วใจแต่แปลกนะลุงก็วิ่งเส้นนี้รับส่งผู้โดยสารประจำไม่ยักเจอมัน เอาบุญเถอะคุณ มันคงไม่ได้ตั้งใจหลอกคุณแต่มันฆ่าตัวตายมันก็ต้องมาทำซ้ำๆอย่างนี้ทุกวัน โชคดีนะลุงไปก่อนไปหาผู้โดยสารต่อ ขอบคุณมากครับลุง แล้วลุงชื่ออะไรล่ะ ลุงเหรอ เรียกลุงว่าลุงชัยก็แล้วกัน ลุงชัย ผมทวนคำพูด ทำไมมันคุ้นๆหูวะผมมองตามแกเคลื่อนรถออกไปแล้วรถแท็กซี่ของแกก็ค่อยๆจางหายไปไม่มีแท็กซี่วิ่งบนถนนตรงหน้าผมเลยสักคัน ผมรีบเปิดเก๊ะหยิบพระที่วางไว้อัญเชิญท่านมาใส่กระเป๋าเสื้อว่า ขอให้ผมได้กลับบ้านด้วยความปลอดภัย อย่าได้เจออะไรอีกเลย คืนนั้นพอถึงบ้าน ผมต้องขอเข้าไปนอนกับพ่อแม่ ซึ่งแม่เองก็คงรู้ว่าผมต้องเจอกับอะไรมาแน่ๆแต่พอเช้าผมก็เล่าให้พ่อกับแม่ฟัง ซึ่งท่านก็พาไปปล่อยนกปล่อยปลาเติมน้ำมันตะเกียง บริจาคเงินซื้อโลงเรียกว่าทำบุญกันชุดใหญ่เลยทีเดียว และผมก็ไม่ลืมที่จะอุทิศบุญทั้งหมดให้แก้วใจขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องทุกข์ทรมานอีก หลังจากนั้น ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าผมฝันเห็นน้องเขามายืนยิ้มให้ไม่ได้พูดอะไรเขาคงจะมาบอกว่าได้บุญที่ผมอุทิศไปให้แล้วมั้ง ซึ่งผมก็รู้สึกสบายใจที่ได้ให้ ชีวิตและหน้าที่การงานก็ราบรื่นมีโชคมีลาภอยู่บ่อยครั้ง การทำความดีทำให้เรามีความสุขผมคิดว่าถ้าน้องเขายังมีดวงจิตที่ติดค้างอยู่เขาก็ก้าวข้ามไปสู่ภพภูมิใหม่ได้ยาก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ สุดท้ายคงต้องกล่าวคำว่า สวัสดี